ถึงกองทัพเรือก็มีข่าวกระแสออกมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าทางกองทัพเรือเองเขาก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นกลุ่มก้อนที่จะแพร่ระบาดในกลุ่ม Cluster โดยล่าสุดก็มีการบูรณาการกันนะคะปูพรมเชิงรุกตรวจโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะสกัดกั้นการแพร่ระบาดในพื้นที่ด้วย พลเรือโทนฤพลเกิดนาคนะคะผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบร่วมกับอำเภอสัตหีบและเทศบาลเมืองสัตหีบนำเจ้าหน้าที่ตั้งหน่วยบริการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุกฟรีโดยให้บริการตรวจคัดกรองเชิงรุกแบบ เอ ที เค ให้กับข้าราชการทหารครอบครัวและพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ถ้าหากพบว่าผลเป็นบวกนะคะก็จะดำเนินการตามกระบวนการให้ถูกต้องเพื่อที่จะไม่ให้มีการแพร่ระบาดไปในวงกว้าง พลเรือโทปกครองมนทาตพลินโฆษกกองทัพเรือมาเปิดเผยถึงกรณีที่มีบางสื่อนะคะรายงานข่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในพื้นที่ชลบุรีพร้อมทั้งระบุด้วยนะคะว่าเกิด Cluster ในเขตพื้นที่ทหารเรือโดยมีการแพร่ระบาดมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ทางโฆษกกองทัพเรือนะคะบอกว่ากองทัพเรือมีความไม่สบายใจต่อข่าวที่ออกมาซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครองและครอบครัวของทหารใหม่ในสังกัดกองทัพเรือเกิดความกังวลใจและก็อาจจะตื่นตระหนกได้ ในการนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารเรือได้มีการสั่งการให้กรมแพทย์ทหารเรือเข้าไปตรวจสอบถึงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนแล้ว พลเรือโทปกครองมนทาตพลินโฆษกกองทัพเรือนะคะยังบอกอีกว่าสื่อบางสื่อเนี่ยรายงานถึงเรื่องนี้ระบุว่าเกิดเป็น Cluster ในเขตพื้นที่ทหารโดยมีการแพร่ระบาดมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้จนมีความกังวลเกิดขึ้นซึ่งการรายงานของกรมการแพทย์ที่เข้าไปตรวจสอบนะคะระบุว่าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานพบการพบกำลังพลในสังกัดนะคะติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงๆเนี่ยติดเชื้อรวมทั้งหมดนะคะสามสิบเจ็ดนายทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่ในสังกัดหน่วยเดียวกันแล้วก็ไม่มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์ซึ่งกันและกันไม่มีการระบาดกันเป็นกลุ่มก้อนหรือที่สื่อเรียกว่า Cluster และในปัจจุบันก็สามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่ได้ดังนั้นข้อมูลข่าวสารที่ปรากฏระบุว่ามีการ ติดเชื้อแล้วก็เป็น Cluster เกิดขึ้นในกองทัพเรือถือว่าไม่เป็นความจริงจึงขอให้ประชาชนสบายใจได้แล้วก็อย่าไปตื่นตระหนกกับข่าวที่ออกไปซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลเป็นข่าวที่คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง